ธัมมังสรณังคัจฉามิ ดุติย
หยิบเอาน้ำนั้นนะครับเด้อ หยิบเอาน้ำเอาหลวงพ่อ
ถ้ามีเจ้าภาพร่วมสร้างนะครับ อันที่เฮาบูชาคือบูชาแผ่นเออแม่โอ้ยอีแม่นี่พอดีอยากเป็นเจ้าภาพองค์พระนั่นเพิ่นโอ้สายมาถึงแม่นบอก เอาโอเคครับผมโอเค พี่น้องเฮาบูมาทำบุญนะครับบางเทื่อบางที่
พระพุทธศาสนา 1,000 บาทสามารถจารึกได้ฐานพระก้นพระได้เลยนะคะ แล้วก็พระองค์ที่ท่านบูชา
ธัมมังภาพสะสังฆังภาพสะ พุทโธสัพพยุตตะ
สาธุสาธุ
ระหล่อพระปฏิมากรครั้งนี้สำเร็จทุกประการด้วยเถิดพระเจ้าค่ะสาธุสาธุ องค์แม่ธรณีสังขาตังโรตังกวิทูลช่วยเปิดสติเปิดปัญญาคนใดที่สละทรัพย์ใน การก่อสร้างพระปฏิมากรขอให้บุคคลนั้น วนกาโล คุณศีล5คุณศีล8คุณศีล10คุณศีล227คุณมรรค4คุณผล4คุณนิพพาน1รวมหนึ่งจักรวาลพระโลกธรรมณวัดป่าภูสวรรค์ขอสักการะต่อเทพนาคานาพระธรรมล้ำโลกาพระสงฆ์อรหันต์ผู้ทรงธรรมคงคาธรณีมาเป็นพรหลักเมือง จังหวัดหนองบัวลำพูพระการชัย เป็น ลายล่ำนะครับผม
น้ำทรง เมืองบุญหนุนอุ้มคนมาตุม ศิลา ตั้งนะโมขึ้นมาหูนะโม น้ำทรงอย่าได้เศร้าหมองแห้งทุกภัยบ่ยานพระวชิระโสพลนายานเบิ่งแยงลูกหลานแน่เด้อ สู่ชีวิต โอ้ ก้มลงกราบเอาบารมีหลวงปู่มหา ศิลา ทั้งประมุจจะโส เปิดโลกเปิดตา พลิกแผ่นดิน ทำน้ำซองกลับขึ้นไม่ ปฏิสังขรณ์ให้เป็นหงโพไซไทยบ้านอธิษฐานเอาญาณบารมีเจ้านาคานาคีแดนลับแล พลิกแผ่นดินบนหนนทำน้ำซองพลิกแผ่นดินท้องให้หุ่งเฮืองใหม่ เป็นมองเพิงมองห้องจิตใจให้สาธุชน ญาณบารมีเจ้านาคานาคีแดนลับแล
สีอานองค์ยาย นาคสีน้ำคำผู้ไว้ บาดมาตั้ง สีนั้นจงบังดาล มีโชคลาภ ก็ดีบุญญาบารมีโอ เอ สา อโน เอของบาเป็นมหามังคลาสิริเสถียรสถาพร ที่ได้มีภัย โอ สิริมังคลา สิกล่าวแทนสมพรพิจารณาประพันธ์กรสุน
น้องบูชา นมใส่หู
จะบอกถึงฟ้าและแผ่นดินกูจะครอบพระสมุทรและสายสิน
เคหวัตถุ เขเต ธัมมสวนกาโร อะยังภะคะ ตา
ขอบคุณครับ
ขอบารมีเทพยดาเทวดาทรงประทาน ของดีของวิเศษอำนาจวาสนาให้แก่ปวงผู้เป็นเจ้าภาพ
โอ้ย ลาบุญเอ๋ยคันแม่นบุญเคยสร้างสร้างบ่เป็นหนละทาง ลาตกมาในสมัยนี้บ้านเมืองเฮานับมือต่างบ่คือปังก่อนกี่ว่ายังไป เอกลักษณ์ของไทยปล่อยให้เขาเอาไปใส่เมืองเขาจนสิมุนละ
จะฟังความไผจังสิไลเนาะลืมน้องหรือจะฟังคำบ้านกันฟังคำเมืองเขามาสับซอเอาลูกอีหาในโนมันมาสับกันนี่แม่นซอเว้า ซอเว้าไอ้ซอเว้าซอเว้า
เสียง พระเถระผู้ฤซึ่งพุทธาคมและ ตั้งนะโมขึ้นมาโอนะโม วิโมขอยึดมั่นในหา สิหาแต่เจ้าผู้เดียว สิรอแต่น้องคนเดียวบ่แลบ่เลี้ยวเบิ่งไผ จากใจขององค์นาคิน ที่หักรัตนาวดี หากบ่มีเสื่อมคลายจากใจขององค์นาคิน ที่หักรัตนาวดี
นะครับเพิ่นว่าบุญบุญนี้บ่มีไผมาปันแจกบ่ฮ้อนแหกเกินใดคือ พระพุทธรูป
สิฝากไว้ในแผ่นดินนะนี่เฮ็ดถวายในหลวงเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเหี่ยวพาขึ้นในเบิดเดี๋ยวอาจารย์ติยางบิณฑบาตเพราะบาตตัวนี้ บริวาร ผู้ใดอยากเป็นบริวารเด้อศาสนา ได้ห่วง ลือออก แล้วก็มื้อนี้เอาเพิ่นเชิญขึ้นองค์ใหญ่กว่าเก่า
บุญทานที่ทำกลายเป็นข้าวน้ำเครื่องทิพย์นานา เป็นวิมานทองเรืองรองโสภา พ้นทุกข์ยานานได้วิมานทอง ฝูงเปรตทั้งหลาย นรกอสุรกายหมู่สัตว์ทั้งพ้อง ทั้งพระสุธาคงคาวารี ชื่อว่าเข็นใจ ปัญญา ขอให้ตัวข้าพบพระศรีอาม พอหอดกับไม่กับติดติดขัดขัด ถ้าค่ายถึงแล้วที่เบ้ายังขึ้นกับ
อีแม่เอ้ยผู้มาโมทนาน้อมนะ ผู้มาโมทนา นะ คันหมู่เจ้าเฮ็ดให้ได้แต่งหน่วยหน้าเด้อแม่เด้อ คันแม่นเจ้า
เอาไปตั้งไว้หันเลยตั้งลงเลยถ้ามันเหลือแล้วก็ตั้งรอเลย
ดีน้อยันแต่นาบ่สมน้ำยันแต่ซ้ำบ่สมคนยันแต่คนผู้เบาบ่สมเจ้าผู้นั่ง ฟ้า แม่ก็ได้แม่เมื่อนี้เขามารวมกันหลายๆนี่มีบริวารอีกเด้เกิดฟังนี่จังเป็นบุญของแท้เฮา บุญแล้วอีพ่ออีแม่ซอยกันลำเลียงพ่อใหญ่แม่ใหญ่ กลับฮอดบ้านฮอดซองเบิดหนี้เบิดสินเบิดโลกเบิดภัย ไปใส่มาใส่ก็โอ้ยคือจังเขาสิมาจับเจ้าของอยู่บ่เศร้าไปใส่มาใส่ก็ว่าแต่คนสิมาทำลายเจ้าของมันเป็นกรรมเป็นบาปนั่นคือตกนรกแล้วในใจใจบ่เป็นสุขไปคิดนำลางคนคิดในใจเพิ่นว่าเป็นบาปเด้ คือจังเพิ่นหมอลำเพิ่นว่านั่นน่ะ การทำบุญมีหลายแบบหลายอย่างเพิ่นว่าท่านจังใดจึงได้บุญท่านจังใดบ่ได้บุญว่าติเนาะแม่ท่านสุวรรณคูหา ไปจำศีลสุศีลสุศีล แต่ว่าตายแล้วเพิ่นเป็นเปรตก็มีได้แม่ แนวเฮาบ่สังเกตไปท่านเพื่อหวังกิน เด็ดเอายอดกฐินกับแก้วปลาแดกถือไปพ่อไปแลกเอาแนวอื่นขึ้นมาเพิ่นว่า เสียเรือของคู่บาทั้งลาบหัวขัวไก่ เห็นแนวใดก็เก็บใส่ข้าวต้มข้าวหนมบ่จักสองมือโจมบ่จักสองบาแบ ถือไปแค่ปลาแดกผัดได้ลาบได้แกงเหลือไปกินคาบแลกบุตรตัวลังเถื่ออันนี้หมอลำเพิ่นว่ามีบ่แม่บ้านเฮา